สวัสดีครับผมกาย BIOSLAB เป็นยังไงบ้าง วันนี้บอกเลยโคตรพิเศษมากๆ เพราะวันนี้เราอยู่กับจออีกแล้ว คอนเทนต์จอเยอะแยะเต็มหมดตอนนี้เป็นไง กล่องโคตรใหญ่นะ ตัวนี้โคตรพิเศษเหมือนกัน Gaming Monitor จากแบรนด์ ASUS ROG Strix Series เป็นยังไง ไปดูแต่กล่องใหญ่ขออนุญาต เอาออกไป unbox ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันนะ แต่อย่างแรกเลยเนี่ย ดูดีไซน์ก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เราอยู่กับรุ่นอะไร เพราะตอนนี้เรารีวิวเป็นแบบไวๆนะ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันนานนะ คลิปไวๆคนดูจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็เลือกซื้อได้นะตอนนี้เราอยู่กับจอมอนิเตอร์อีกหนึ่งรุ่นจากทาง ASUS ROG Strix เอ็กซ์ จี ยี่สิบเจ็ด วี คิว นะ ตัวนี้เป็นจอที่เป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ตรงโค้ง หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ ตามสไตล์ เอ็กซ์ จี Series อยู่แล้วใครได้ดู อาร์ โอ จี สี่สิบเก้า นิ้ว ตัวนั้นก็เป็น เอ็กซ์ จี Series เหมือนกันนะ กดได้ที่ตัว i ด้านบนแบบนี้เลย ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ อาร์ โอ จี แบบนี้นะ เป็นแบบสติกเกอร์แปะไว้นะ แล้วในส่วนของขาเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ ขาก็จะเป็นขาทรงตัว Y ที่เป็นแหลมๆที่ออกมาก็ดูดีมีสไตล์นะ แล้วก็ตัวฐานตัวนี้เนี่ยก็จะมีสีแดงออกแบบกึ่งๆเงาๆด้านๆ ตัวนี้จะมีไฟออกมาด้วยนะ มาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยบอกเลยอลังการงานสร้างมากๆ เพราะว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยบอกเลยดุเด็ดเผ็ดมันเอาใจสายเกมเมอร์มากๆ ด้านหลังเนี่ยเป็นสกรีนแบบแนวดิจิตอลอวกาศนิดนึงนะสไตล์ อาร์ โอ จี อยู่แล้วนะ แล้วข้างบนมีโลโก้ ASUS อยู่ทางด้านบน ในส่วนของฐานจอเนี่ยมีโลโก้ Republic of Gamer ดวงตาแห่งเกมเมอร์สีแดงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีรูร้อยสายไฟมาจากด้านบนแล้วก็ออกมาจากด้านล่างนั่นเองนะ ตรงนี้มีไฟอย่างเช่นเคย ด้านหลังจอที่เป็นวงๆอย่างนี้ มีไฟสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟผ่านทางซอฟต์แวร์ Aura Sync ได้นะ พอร์ตเชื่อมต่อมีอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงนะ เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port แล้วก็จะมีแจ็คไมโครโฟนหูฟังนั่นเองนะ แล้วก็จะมีแผ่นปิดตรงนี้สามารถจัดเก็บสายไฟได้ง่ายๆนะ ส่วนทางนี้นี่ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะ แล้วก็สวิตช์สวิตช์สีแดง ห้า จุด ก็เดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันทีการปรับฟังก์ชันต่างๆ การปรับ setting ตั้งค่าต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปเปิดจอให้ดูกันก่อนไป กลับมาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างแล้วก็ดูกันไปเพลินๆนะสำหรับ Final Fantasy นะ ใครดูแล้วใครเล่นแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างด้วยมาดูในส่วนของสเปคของจอตัวนี้ดีกว่า แต่บอกเลยว่าจอตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใหม่มากนะ ออกมานานหลากหลายปีแล้วแต่จอตัวนี้เนี่ยแฟนเพจของเราเนี่ย request มาอยากให้รีวิวเพราะว่าราคามือสองเนี่ยดีมากๆ ราคามือหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเลยนะ ที่ออกมาใหม่ๆนะ มือสองราคาดีมากๆก็ไม่ถึงหมื่นนะเอาว่ากันนี้มารีวิวให้ดูกันดีกว่าไหนๆก็ request มาแล้วก็ตามใจนะ ตัวนี้เป็นจอ อาร์ โอ จี ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เป็นจอ curve หนึ่ง พันแปดร้อย อาร์ นะ ความคมชัดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะ Refresh Rate ให้มาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เอาใจเกมเมอร์มากๆ แต่ว่า Response Time เนี่ยแอบเยอะไปนิดนึงก็คือ สี่ millisec นะ Panel เป็น Panel แบบ วี เอ ค่า contrast ของสีอยู่ที่ สามพัน ต่อ หนึ่ง นะ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับจอนี้ก็เป็น วี เอ ดูในส่วนของการปรับก้มเงยสูงต่ำกันบ้างดีกว่าว่าสามารถปรับได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าฐานมันเนี่ยเท่อลังการมากขนาดนี้จะปรับได้หรือเปล่าสมชื่อหรือเปล่านะ อย่างแรกเนี่ยสามารถที่จะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นะ ประมาณร้อยมิลหรือว่าประมาณสิบเซนนั่นเองนะ สามารถปรับก้มก็ได้เงยก็ได้นะ สามารถปรับซ้ายขวาอู้ปรับได้เยอะมากๆนะ ดูดิ ถือว่าซ้ายขวาเยอะมากๆ เพราะว่าตัวขาเนี่ยเป็นขาหมุนอยู่แล้วนะ สามารถแบบปรับได้เยอะมากๆ เอาเป็นว่าดีนะ แล้วก็ขึ้น dimension น้ำหนักความสูงมาให้เลย แบบนี้ใครจะเอาไปใช้กับขาจับจอ หรือว่าเอาไปวางในพื้นที่ที่แคบ หรือว่าโต๊ะรับรับน้ำหนักได้น้อยเนี่ย ก็ลองพิจารณากันดูนะสำหรับ VESA Mount ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย นะ ใช้ขาจับจอก็ได้ หรือว่าจะใช้ขาแบบนี้ก็ได้ แนะนำไม่ใช้ขาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามีทั้งไฟแล้วก็เท่ด้วยนะ ซื้อจอมาทั้งแพงก็จัดแบบเดิมๆแบบนี้เนี่ย สายแบบเกมเมอร์ชอบกันไฟเยอะๆนะ เรามาดูในส่วนของการปรับ setting กันบ้างดีกว่า ปรับยากหรือเปล่า อย่างแรกเลยเนี่ยกดปุ่มสีแดงเข้าไป ก็จะมีในส่วนของข้อมูลบอกว่าตอนนี้ display เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก็คือ Full เอช ดี อยู่ตอนนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ตอนนี้ใช้ อาร์ พี จี Mode อยู่นะ แล้วก็สามารถปรับได้หลายโหมด แล้วก็ Aura Sync ตอนนี้เป็น Rainbow ข้างหลังเป็น Rainbow แบบนี้ นี่เห็นไหมขึ้น insert มาให้ ตอนนี้ใช้รุ่นอะไรอยู่ อย่างแรกเลยเนี่ย เมนูแรกก็จะเป็น Game Visual ก็สามารถปรับ setting ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Cinema Mode Racing Mode เอฟ พี เอส Mode MOBA Mode ก็สามารถปรับได้นะสำหรับ Blue Light ก็การแสงสีฟ้านะ แว่นไม่เข้าสักทีก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเขาไม่เข้าสักทีนะ ก็มีตั้งแต่เลเวล ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เลือกปรับใช้กันได้ การปรับ Color ก็สามารถปรับแต่งได้นะ เรื่องของค่า contrast เรื่องของความสว่างนะ แล้วก็ Color Temp ต่างๆ ก็สามารถปรับตั้งได้ง่าย ๆ แบบนี้ ตัวนี้มี Adaptive Sync แล้วก็ Free Sync ด้วยนะ สามารถเปิดปิดได้นะ ใครที่ใช้ เอ เอ็ม ดี การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี อยู่ก็สามารถเปิด Free Sync แบบนี้ได้นะ ก็เชื่อมกันนะ อาร์ โอ จี เขามี Free Sync ให้ตลอดอยู่แล้ว Input Select ก็อย่างที่บอกไปพอร์ตเชื่อมต่อคุณใช้พอร์ตอะไรอยู่ก็มาจากหลายหลากหลาย Input ได้ต่อค้างกันคอมหลายเครื่องก็ ดี วี ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port ก็สามารถเชื่อมต่อได้นั่นเองนะ System ไม่ใช่ System ใน มาดูในส่วนของ System Setup กันบ้างว่าทำอะไรได้บ้างก็จะมี Light in Motion นะ ก็มี Level Aura อาร์ จี บี ปรับแต่งสีข้างหลังจอได้นะ เรื่องของ sound ก็สามารถกด mute ได้ผ่านทางจอ แต่ใครจะกด mute ผ่านทางจอ คีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้มีปุ่ม mute ตั้งเยอะแยะนะ แล้วก็ในคอมก็สามารถมีได้ แต่ส่วนใหญ่คนใช้จอระดับนี้ก็มีลำโพงแยกกันอยู่แล้วนะ ไม่ได้ใช้ลำโพงในจอจะมีหูฟังใช้ได้นะ ปรับแต่งตั้งค่าภาษานะ ใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็ปรับเป็นภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนอะไรก็ได้นะ แต่ไม่มีภาษาไทยก็แค่นั้นแหละนะ Information ต่างๆ ก็ดูได้ผ่านทางนี้ก็เหมือนกับข้างบนนั่นแหละ โอเค แล้วก็ปรับ save ตั้งค่าไว้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Channel ที่เราเลือก ไม่ว่าจะเป็น game mode ต่างๆ ที่เรา custom เอาไว้ก็สามารถ save ค่าต่างๆ ได้นะ มีให้เลือกทั้งสี่ Channel สำหรับการ setting ก็บอกเลยว่าง่ายมากๆ แค่นี้เองนะสำหรับการใช้จอต่างๆเนี่ยก็ปุ่มให้มาตั้งเยอะแยะ แต่จริงๆ ปุ่มเดียวเนี่ยจอยสติ๊กห้าจุดก็ทำได้นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างกับจอ ROG Strix XG ยี่สิบเจ็ด วี คิว ตัวนี้สำหรับหลายๆคนนะ ที่กำลังงงว่าตัว วี คิว กับตัว V เนี่ยต่างกันหรือเปล่าจริงๆ ไม่ต่างนะ มันเป็นแค่ชื่อรุ่นชื่อซีรีส์ชื่อโมเดลเฉยๆนะ V ก็คือ วี คิว นั่นแหละนะ มาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่า ขอพูดถึงข้อเสียกันก่อนนะ ข้อเสียสำหรับเจ้าจอตัวนี้ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยออกมานานแล้วนะ ความคมชัดก็ได้แค่ Full เอช ดี ซึ่งยุคนี้เนี่ยแนะนำให้กระโดดขึ้นไปเล่น ทู เค โฟร์ เค กันเลยนะ ที่สำคัญตัวนี้เป็นจอแบบ วี เอ สีเนี่ยแสงเนี่ยก็อาจจะไม่สู้กับ panel อื่นๆ เช่น ไอ พี เอส หรือว่ากระโดดข้ามไปเป็น โอ แอล อี ดี อย่าง โอ แอล อี ดี หรือว่า Mini แอล อี ดี นะก็อาจจะสู้ไม่ได้เรื่องของสีเรื่องของแสงเนี่ยก็ตามราคาตามปีนะตามอายุเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ response time เนี่ยให้มาแบบเยอะไปนิดนึงนะ จริงๆ refresh rate ให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ก็จริงแต่ว่า สี่ millisec มันก็อาจจะดูเยอะไปนิดนึงสำหรับการเล่นเกมนะ ก็สู้ หนึ่ง millisec ไม่ได้เอาจริง แต่ว่าตามสเปคเนี่ยก็ดี เรามาดูในส่วนของข้อดีกันบ้างดีกว่า ข้อดีเนี่ยบอกเลยว่า เรื่องของดีไซน์เนี่ยสวยมากๆไม่แพ้กับ gen ปัจจุบันเลย ก็ถือว่าล้ำยุคล้ำสมัยนะ ใช้ไปยังไงก็แบบเก่ายากอะดีไซน์แบบนี้นะ แล้วก็เป็นจอโค้ง เป็นจอ gaming นะ ใช้ไปเนี่ยไม่อับอายเพื่อนแน่นอนที่สำคัญมีไฟเนี่ยดีไซน์เนี่ยสวยงดงามมาก แล้วก็ความคมชัดระดับ Full เอช ดี เนี่ย แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไป เพราะว่าจริงๆเนี่ยการใช้การ์ดจอการใช้ ซี พี ยู ขับเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ในระดับ ไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดจอแรงหรือว่าสเปคคอมที่แรง ก็สามารถจะขับเคลื่อนได้ให้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยสบายๆเลยนี่ก็คือข้อดีของเจ้าจอ อาร์ โอ จี ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าใครมีข้อดีใช้อยู่แล้วหรือมีข้อเสียเนี่ยแนะนำเพื่อนๆมาได้นะนะคอมเมนต์กันมาได้นะ เพื่อนๆของเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกันอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เม้นคลิปก่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดจอใหม่ๆนะเพราะว่าคอนเทนต์ช่องเราเนี่ยจอเยอะแยะเต็มไปหมดนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่จอหน้าสวัสดีครับ